ข้อเท้าพลิกปัจจุบันนี้งานวิจัยได้มีรายงานว่าเราจะมีโอกาสที่ข้อเท้าพลิกอย่างน้อย1ครั้งเนี่ยสูงถึง90%ผมพันเอกนายแพทย์ชำนาญนิลุงพลายจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าวันนี้ผมมาพูดในนามของสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยครับผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อเชี่ยวชาญด้านโรคเท้าและข้อเท้าจริงๆข้อเท้าพลิกกับข้อเท้าแพลงมันเป็นศัพท์ของภาษาไทยความหมายใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันก็คือเกิดจากการที่ข้อเท้าเนี่ยมันเกิดการบิดหมุนอาจจะบิดหมุนเข้าด้านในหรือบิดหมุนเข้าด้านนอกนะครับแต่ว่าโดยปัจจุบันนี้การใช้คำว่าข้อเท้าพลิกเนี่ยเรามักจะใช้คำว่าข้อเท้าพลิกเข้าด้านในเนื่องจากว่าตามอุบัติการแล้วเนี่ย90%นะครับจะเกิดการพลิกเข้าด้านในและมีเพียง 10% ที่เกิดการพลิกเข้าด้านนอกครับ ถ้าถามผมนะครับข้อเท้าพลิกเนี่ยจากสถิติเนี่ยเราพบว่าคนไข้เนี่ย 1,000 คนที่มาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยพบว่ามีข้อเท้าพลิกเนี่ยสูงถึง 86 คนเกือบจะ 1% ของคนไข้ที่มาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะมาด้วยเรื่องของข้อเท้าพลิกและในทางกระดูกและข้อเราพบว่าเป็นการบาดเจ็บที่เจอบ่อยที่สุดของกระดูกและข้อนะครับ ข้อเท้าพลิกนะครับปัจจุบันนี้เราแบ่งเป็นระดับทั้งหมด 3 ระดับ ระดับที่1นะครับก็คือเกิดการยืดของเส้นเอ็นหรือมีการฉีกขาดขนาดเล็กแต่เราจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นในกลุ่มพวกนี้เวลาเราดูด้วยตาเปล่าก็อาจจะมีบวมนิดเดียวนะหรือไม่บวมเลยเจ็บเล็กน้อยคนไข้ส่วนใหญ่ยังสามารถเดินได้เป็นปกตินี่คือระดับที่1ระดับที่2นะครับเริ่มมีการฉีกขาดเราสามารถมองเห็นรอยฉีกขาดของเส้นเอ็นได้แต่รอยฉีกขาดนั้นเนี่ยมักจะไม่เกิน 50% ของความยาวของเส้นเอ็นเมื่อเรามองจากภายนอกเราจะเริ่มเห็นการบวมอย่างชัดเจนบางครั้งเห็นจ้ำเลือดก็คือสีที่ใต้ผิวหนังอาจจะมีสีแดงสีม่วงสีเขียวคล้ำและคนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยบางรายอาจจะยังเดินได้แต่เจ็บแต่บางรายก็จะเดินไม่ได้เลยกลุ่มที่3นะครับหรือระดับที่3ก็คือมีการขาดของเส้นเอ็นอย่างสมบูรณ์แบบก็คือเส้นเอ็นเนี่ยจะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ติดกันเลยลักษณะทางภายนอกขาจะบวมเยอะมากเร็วมากใช้ระยะเวลาภายใน 1-2 ชั่วโมงก็จะเห็นขาเนี่ยบวมมากบางท่านก็จะบวมเป็นไข่ไก่หรือไข่ห่านเลย 2 ก็จะเห็นเป็นสีแดงสีม่วงสีคล้ำใต้ชั้นผิวหนังอันที่ 3 ก็จะมีความเจ็บมากคนไข้ส่วนใหญ่มักจะเดินไม่ได้หรือถ้าเดินได้ก็จะเดินแบบกระเพกอันนี้ก็เป็น 3 ระดับของเท้าพลิกที่เราควรจะต้องทราบครับ ข้อเท้าพลิกเนี่ยส่วนใหญ่สาเหตุหลักก็มาจากอุบัติเหตุนะครับเราก็จะแบ่งเป็นข้อเท้าพลิกแบบที่ การบาดเจ็บเล็กน้อยกับการบาดเจ็บที่รุนแรง การบาดเจ็บที่เล็กน้อยก็หมายความว่าเราเดินบนพื้นราบแล้วพลิก หรือว่ามีความต่างระดับเนี่ยน้อยกว่า 2 นิ้วหรือประมาณ5เซนติเมตรแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเกิดการพลิกบนพื้นที่ต่างระดับ เช่นมีความสูงเช่นฟุตบาทสูงประมาณ 20 เซนแบบนี้เราตกบันไดหรือมีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นเราวิ่งอยู่เตะฟุตบอลแล้วมีคนกระแทกหรือเสียบเราเราล้มแล้วพลิกแบบนี้เราจะถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่มีความรุนแรงที่สูง ดังนั้นข้อเท้าพลิกที่มีความรุนแรงที่ต่ำเกิดการบาดเจ็บที่น้อยกว่าข้อเท้าพลิกที่มีความรุนแรงที่สูง ส้นสูงก็ขึ้นอยู่กับว่าสูงมากหรือสูงน้อย ถ้าเกิดส้นสูงนะครับประมาณ 2-3 เซนเนี่ยอันตรายระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าส้นสูงเนี่ยมากกว่า 1 นิ้วขึ้นไปเนี่ยผมก็จะถือว่าโอกาสที่จะมีการบาดเจ็บเส้นเอ็นขาดเลยเป็นระดับที่3เนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากกว่า แต่ถ้าวิ่งด้วยเนี่ยนอกจาก3นะครับอาจจะเกิดการหักส่วนอื่นของร่างกายด้วยครับ ข้อเท้าพลิกนะครับมันเกิดขึ้นบ่อยมากบ่อยมากๆในชีวิตประจำวันของเรา การปฐมพยาบาลเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทราบนะครับเราเองอาจจะไปประสบหรือว่าเพื่อนของเราหรือบุคคลในทีมของเราอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเท้าพลิกนั้นการปฐมพยาบาลข้อที่1เลยนะครับเมื่อเกิดข้อเท้าพลิกเนี่ยเราต้องหยุดจากกิจกรรมนั้น ถ้าเราวิ่งอยู่เราก็ต้องหยุดวิ่ง เราเตะฟุตบอลอยู่เราต้องหยุดเตะฟุตบอลเราตีแบดอยู่เราต้องหยุดนะครับจะสังเกตเห็นเนี่ยมีนักกีฬาหลายๆคนนะครับที่พลิกแล้วเนี่ยเราก็ฝืนไปเล่นอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับอันดับ1ก็คือต้องหยุดจากกิจกรรมนั้น2นะครับเราก็ต้องเคลื่อนไหวข้อเท้าให้น้อยที่สุดเพื่ออะไรเพื่อป้องกันการฉีกขาดเพิ่มเติมลดการบวมลดอาการปวด ถ้าเราสามารถหาอุปกรณ์ดามได้ก็จะดีมาก แต่ถ้าเราหาไม่ได้ก็พยายามให้นิ่งไว้ อันที่3นะครับถ้าเราสามารถหาน้ำแข็งหรือว่าเจลแพ็คที่มีความเย็นประคบได้นี่ก็จะดีมาก การใช้ความเย็นประคบเนี่ยหนึ่งก็คือจะทำให้เส้นเลือดหดตัว การที่เส้นเลือดหดตัวเนี่ยจะลดสารที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบ ปริมาณการบวมก็จะลดลง 2 ความเย็นเนี่ยก็จะทำให้เราลดอาการปวดได้ด้วย ข้อเท้าพลิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอาการเจ็บหลายๆคนเนี่ยจะไม่สามารถลงน้ำหนักได้นั้นผมแนะนำนะต่อให้เราลงได้นะครับถ้าในทางที่ดีเนี่ยถ้าเรามีรถเข็นเนี่ยนั่งรถเข็นจะดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีรถเข็นก็ใช้ไม้ค้ำยัน หรือถ้าไม่มีรถเข็นและไม้ค้ำยันก็อาจจะอาศัยเพื่อนช่วยประคองนะครับจนกว่าเราจะตรวจอย่างชัดเจนแล้วว่าเราไม่มีการบาดเจ็บที่รุนแรง ไม่มีกระดูกที่หักนะครับเราถึงค่อยลงน้ำหนัก ข้อเท้าพลิกนะครับในการรักษาปัจจุบันนี้เนี่ยก็เหมือนโรคอื่นๆครับเราแบ่งได้เป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1ก็คือการรักษาด้วยวิธีการอนุรักษ์นิยมหรือไม่ผ่าตัด และกลุ่มที่2ก็คือการผ่าตัด การรักษาด้วยวิธีการไม่ผ่าตัดเนี่ยสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยนะครับก็คือเราจะพยายามให้ข้อเท้าเนี่ยอยู่นิ่ง เหตุผลที่ต้องการให้ข้อเท้าอยู่นิ่งเพราะอะไร หลักการคิดตามเหตุและผลนะครับ มือผมเหมือนเส้นเอ็นนะครับ เมื่อเส้นเอ็นมันเกิดการฉีกขาด แล้วเราปล่อยให้ข้อเท้าเราขยับอยู่เรื่อยๆเนี่ย เส้นเอ็น2เส้นเนี้ยมันไม่มีทางอยู่นิ่งเลย เมื่อมันขยับมากเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสที่มันจะติดกันได้ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องพยายามให้ข้อเท้ามันนิ่งนั่นคือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เมื่อมันนิ่งแล้วเนี่ยเราต้องพยายามให้ปลายทั้งสองข้างที่มันฉีกขาดให้มันมาอยู่ติดกันหรือใกล้กันให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นการช่วยร่างกาย ส่วนที่เหลือร่างกายเขาจะพยายามสมานหรือต่อกันเอง ดังนั้นเนี่ยข้อที่ 1 ก็คือเราจะต้องทำการ ดามนะครับหรือประคองข้อเท้าให้ขยับในปริมาณที่เล็กน้อยหรือไม่ขยับที่ 7-10 วันเพราะมีงานวิจัยเขารายงานมาแล้วว่าถ้าเราเนี่ยใส่เฝือกคนไข้ไประยะเวลานานเกินกว่า 2 อาทิตย์แต่เราพบว่าเส้นเอ็นที่หายเนี่ยมันจะเปราะ ฉีกขาดง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราประคองแค่ 7-10 วันแล้วเราเริ่มกายภาพให้เร็วเนี่ยเราพบว่าเส้นเอ็นที่หายเนี่ยมันมีความเหนียวมีความทนทานมากกว่านั้นดังนั้นปัจจุบันเนี่ยการที่เราประคองเราจะทำแค่เพียง 7-10 วันหรือสูงสุดไม่เกิน 2 สัปดาห์นะครับอันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับเราก็จะรักษานะครับโดยเรื่องของยาเพราะคนไข้ก็มีอาการปวดแต่ยาที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือยาในกลุ่มพาราเซตามอลเนี่ยจะดีที่สุดเราจะพยายามหลีกเลี่ยงยาในกลุ่ม NSAID หรือยาลดอาการปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เพราะยาในกลุ่มนี้จะลดปริมาณสารการอักเสบที่หลั่งออกมาจากแผลซึ่งสารเหล่านี้จะเป็นตัวชักนำให้เกิดการหายของเส้นเอ็นนะครับอันที่3นะครับก็คือเราต้องยกขาสูงก็จะเป็นการลดปวดลดอาการบวมในช่วงระยะเบื้องต้นของคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเท้าพลิกครับการรักษาระยะหลัง 2 อาทิตย์ถึง 3 เดือนก็เริ่มบริหารขยับข้อเท้าเราจะให้คนไข้ใส่ตัวพยุงข้อเท้าไว้ก่อนนะครับเพื่อจำกัดการเคลื่อนที่เอ็นเนี่ยเริ่มขยับได้บ้างแต่จะไม่ได้ขยับมากแล้วการขยับเขยื้อนเนี่ยจะเป็นการลดพังผืดลดบวมแล้วก็ทำให้เส้นเอ็นแข็งแรง เมื่อเรารักษาตามปกติไปแล้วนะครับโดยวิธีการไม่ผ่าตัดนะครับจากข้อมูลเราพบว่า85%ของคนไข้ที่มีข้อเท้าพลิกและเอ็นขาดต่อให้เป็นระดับ 3 ก็ตามเนี่ยเราพบว่าโอกาสหายอยู่ที่85%นะครับแต่ว่าก็จะมีคนไข้ประมาณ 10-15% เนี่ยที่เส้นเอ็นเนี่ยมันไม่ติดเราต้องเข้าใจหลักการของการรักษาตรงนี้สำคัญมากๆต้องมีอยู่ 2 ข้อข้อที่ 1 เลยเนี่ยเมื่อเอ็นเนี่ยขาดออกจากกันเนี่ยหน้าที่ของหมอเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เอ็นมันกลับมาติดกันให้ได้ก่อนและต้องติดอย่างมีความแข็งแรงนี่คือความสำคัญข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เมื่อมันติดกันแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความตึงหรือมีความมั่นคงที่จะสามารถให้คนไข้เนี่ยกลับไปทำกิจวัตรประจำวันหรือเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมซึ่งปัจจุบันนี้การผ่าตัดเนี่ยเรามีทั้งหมด 2 แบบก็คือการผ่าตัดแบบเปิดซึ่งแผลก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณ 10 เซนติเมตร2ก็คือการผ่าตัดแบบส่องกล้องแล้วใครที่เหมาะที่จะต้องรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดก็คือ 1 คนไข้ที่ยังคงมีอาการปวดอาการบวมเจ็บทั้งที่เรารักษาแบบประคับประคองไปแล้วเป็นระยะเวลาอย่างน้อยนะครับ 4-6 เดือนหรือ 2 เราอาจจะไม่ได้ปวดมากไม่ได้บวมมากแต่ข้อเท้าเราพลิกมากเลยพลิกแทบจะทุกวันเลยเดินก็พลิกในกลุ่มเหล่านี้เราก็จำเป็นที่ต้องทำการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดเพราะเราพบว่าคนที่ปล่อยให้ข้อเท้าพลิกมากกว่า 2 ครั้งต่อปีเป็นระยะเวลาหลายๆปีเนี่ยจะส่งผลให้ข้อเท้าเราเสื่อมก่อนวัยอันควรโดยปกติแล้วข้อเท้าเราควรจะเสื่อมที่อายุ 80 ปีสำหรับการรักษาข้อเท้าที่หลวมเนี่ยเราจะรักษาด้วยวิธีการซ่อมเอ็นทั้งแบบผ่าเปิดและแบบส่องกล้องซึ่งผลลัพธ์ในการรักษาเนี่ยดีมากผลลัพธ์เนี่ยอยู่ใน90%บวกบวกในทางกลับกันครับถ้าเราปล่อยให้ข้อเท้าเราเสื่อมการรักษาถ้าเราอายุน้อยกว่า 65 ปีจะเป็นการรักษาด้วยวิธีการเชื่อมข้อชื่อก็บอกเราเชื่อมข้อถ้าหากเราเชื่อมข้อเนี่ยข้อเท้าเราจะกระดกไม่ได้ตลอดชีวิตนี้เลยดังนั้นเนี่ยกิจกรรมเราจะมีปัญหามากไม่ว่าจะเป็นการขับรถการขึ้นลงบันไดหรือการใช้ชีวิตประจำวันแต่หากเราอายุมากกว่า 65 เราสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนข้อเท้าเทียมได้แต่ข้อเท้าเทียมเนี่ยมันมีอายุการใช้งานแค่ 7-10 ปี ปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนข้อเท้าเทียมได้เพียง 1-2 ครั้งเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกได้เราเลือกที่จะซ่อมเอ็นข้อเท้า ผลลัพธ์ในการรักษาจะดีมากกว่าเราปล่อยให้ข้อเท้าเราเสื่อมครับครับสำหรับเรื่องข้อเท้าพลิกเนี่ยผมแนะนำให้เรามาพบแพทย์ ซึ่งแพทย์ก็จะพยายามรักษานะครับให้เอ็นเรากลับมาติดและไม่หลวม ถ้าเราสามารถทำทั้งสองสิ่งนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยให้เรามีสุขภาพข้อเท้าที่ดี แล้วเราก็สามารถใช้ข้อเท้าเราได้ตลอดอายุขัยครับ